Yeah โอเคครับ วันนี้เราจะมาโยกตัวไปพร้อมกันเบาๆนะครับผม
Yeah, yeah.
One two let's go. Let's go. Let's slow it down little bit. ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด
ให้จัดไปจัดไปครับพี่
Let's slow it down little more.
Little more more.
ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์ Let's slow it down little bit. ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด
Okay okay.
Let's slow it down little more.
Slow it down down down.
ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์
Slow it down.
โอ๊ยโอ๊ยพี่จับทำไมพี่โดนจับยังไงก็โดนจับใช่ไหมโอ๊ยโอ๊ยพี่จับทำไมพี่โดนจับยังไงก็โดนจับใช่ไหม Everybody let's go. เอามือมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตูดแตะนั่นแตะนี่แตะไหนไม่ว่าแตะของใครก็ระวังที่ตูดทุกสูตรมันสัมพันธ์กันหมดถ้ามองแล้วอยากจะสดก็ระวังที่ตูดแตะหัวแตะไหล่แตะตูดแต่ละยังมาลูกโดนแน่ไอ้ตูดว้าวเข้าไปในผับมีแต่สาวสวยๆจับเลยจับเลยจับเลยเว้ย
เล่นอยู่ในผับเห็นผู้ชายแล้วล่ะ
จับเลยจับเลยจับเลยเว้ยออกมาจากผับมีแต่หน้ามอมอจับเลยจับเลยจับเลยเว้ยหัวไหล่เอาเอาตูดหัวไหล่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 ตูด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 โอ้ยโอ้ยพี่จับหัวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตบหัวไม่แต่เนื้อต้องตัวหัวไหล่ตูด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 
เอาละฮะที่ผ่านมาแค่บอก
Yeah ไปครับพี่สิริพร
เป็นจังใดล่ะน้องความหักเป็นจังใดล่ะน้องความหักที่เคยหอมเคยกอดคิดฮอดแล้วหนาวหัวใจ สัญญาไว้สิมามันมาไหมและพันฟ้ากี่ฟ้าลืมฟ้าลอยลอยบอกให้คอยยังจำได้บอกคำสัญญา
ยังจำได้บ่สนใจบ่ทอกยังจะท่าบ่ถอยคิดฮอดเด้อความหักแท้ป่านนี้อยู่ใสยังคิดถึงเธอนะอ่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 ะชีวิตที่มีเธอเมื่อคืนเหล่านั้นฉันมีความหมายอ่ะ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 บนท้องทะเลก็ฟ้าแสนไกลบอกเธอได้ ยังคอย
ฉันยังคงคอยคิดถึงความรักกลายเป็นที่ในใจมันเริ่มลอยเสียงร้องไห้ของเธอมันกลายเป็นเสียงช้ำเลยก็โดนสวมรอยอยากขอโทษพันครั้งที่ฉันนั้นทำพลาดพลั้งที่บอกว่าคิดฮอดมาได้ตัวนี้คือตัวฉันที่ยังต้องรอความในใจออกมามันไม่กล้าคำ
ยังคิดถึงเธอ
นะอ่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 ะวันนี้ไม่มีเธอ ในโลกนี้ฉันดูโหดร้าย สุดท้องทะเลขอบฟ้าแสนไกล กลับมาได้ไหมยังคอย
ฉันยังคงคอยที่จะฟังรักแต่กลายเป็นที่ในใจมันเริ่มลอยเสียงร้องไห้ของเธอมันกลายเป็นเสียงฉันเหมือนกับโดนสวมรอยอยากขอโทษพันครั้งที่ฉันนั้นทำพลาดพลั้งที่บอกว่าคิดฮอดมาได้ตัวนี้คือตัวฉันที่ยังต้องรอความในใจออกมามันไม่กล้าคำ Take it on the one
ทุกคนสนุกกันไหมครับ
ยัง warm up ยังยังสนุกกันเลยใช่ไหมครับ สนุกไหมครับ เออ แล้วถ้าแบบของเต็มเนี่ย ถ้าเป็นแบบ
ของจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงใช่ไหม
เออ ใช่แบบเต็มโชว์แบบของเต็มเต็มโชว์
เย้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มา ครับผมสำหรับเพลงต่อไปนะครับครับ กันนะ
ไปเลยจ้าหลาน
น่ารักลงหน่อยนะ
รอยยิ้มของเธอช่างแสนงดงามแค่เพียงพริบตาใครๆก็มองตามเปลี่ยนโลกทั้งใบจากวันมิดเป็นสดใส แววตาแค่มองก็ทำให้ใจละลายละมุนอ่อนหวานไม่เคยพบที่ไหน
เกือบลืมหายใจอยู่ almost making me blind
แค่เธอเดินมาก็รู้ว่าเธอน่ะนางฟ้าไม่เคยพบเห็นไม่เคยจะเจอกับใครที่ดีกว่า
เกือบทำให้ใครต่อใครเขานั้นแทบเป็นบ้า
เลยอยากจะขอร้องกับเธอสักนิดได้หรือเปล่า
ถ้าหากว่าไม่รบกวน
โอ้เธอช่วยน่ารักหน่อยหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน โอ้เธอช่วยน่ารักหน่อยหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย
เดี๋ยวใครมาลองรัก
แล้วฉันจะ
น่ารักน้อยลงต้องทำยังไงกับความกังวลที่ฉันมีบางวันก็เผลอก็มองก็เริ่มมาแย่งเธอ
ไม่อยากให้เธอยิ้มได้โปรดอย่าส่งวิงคงทนไม่ไหวคงทนมองแล้วพากันชอบเธอ
ก็เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยแบบนี้จะได้ไหมจะต้องรังเกียจในการอะไรฉันก็จะยอมไฟ
หากเธอน่ารักไปกว่านี้ฉันคงไม่ไหวเดียวหัวใจของฉันเป็นใจสปอร์ตฉันกลายเป็นไดนาไมต์
Everybody
จะขอร้องกับเธอสักนิดได้หรือเปล่า
ไม่รบกวน
โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อย
ลอยอยู่ในฝันกลางวัน
โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อยเดี๋ยวใครมาลงรักแล้วฉันลอยลงรักแล้วฉันลอย Cause you're the one and just the only one
อยากเก็บเธอไว้เป็นของฉันเท่านั้น
ไม่อยากแบ่งให้ใครไม่อยากแบ่งให้ใครเธอช่วยน่ารักหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อย
ล่องลอย
เอาให้ดังไปถึงพัทยาเลย
โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อยเดี๋ยวใครมาลงรักโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อย
เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยหน่อยจะได้ไหมจะต้องรังเกียจในการอะไรฉันก็จะยอมไป
เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้า
เธอน่ารักไปกว่านี้ฉันคงไม่ไหวเดียวหัวใจหัวใจฉันต้องจะกลายเป็นไดนาไมต์
Everybody make some noise! Every day, every time ต้องทนอีกนานแค่ไหนก็รู้ว่ามันจริงแต่รักสักพักจะคงเปลี่ยนฉันไม่ขอไม่ขอเปลี่ยนฉันไม่กล้า right now Can't get away your heart is stuck in my time ฉันไม่กล้า right now Can't get out of the way it's my time.
Nobody can take it. It's my time. Oh, yeah. Whoa. My time. Nobody can touch us. It's my time. ฉันไม่เคย right now. Let's get away. Your heart and It's my time. ฉันไม่เคย right now. It's my time.
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายกันนะ